ชีวิตดีๆเป็นเหตุทำหมอฤทธิ์น้ำตาแตก ถูกครหาทำเว็บพนัน หมอฤทธิ์ร่ำให้ชีวิตไม่ง่ายกว่าจะมีวันนี้ที่ร่ำรวย หาเงินเก่ง กลับถูกแซะทำเว็บพนัน นานๆจะได้เห็น หมอฤทธิ์ เรืองฤทธิ์ สิริพานิชปรากฏตัวออกสื่อให้สัมภาษณ์หลังผ่านตัวไปโฟกัสที่ธุรกิจด้านความงาม ขยับขยายสาขาทั่วกรุงเทพ ล่าสุดได้มาร่วม เปิดตัวคอลเลกชัน ยี่สิบสาม เอส เอส Unique Cloud of Protection ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ พร้อมอัปเดตชีวิตให้ฟังว่า ธุรกิจตอนนี้ก็ไปได้ดี ส่วนใหญ่ทำคลินิกเป็นหลักอยู่ในช่วงขยายสาขา ทำพวกมาตรฐานคลินิกแล้วก็ทำ training ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้ใช้เงินวันเดียว สามสิบ ล้านนั้น เราได้คลิปแถลงไปแล้วว่าเราใช้เงินเพื่ออะไรบ้าง ถ้าเกิดใครดูเนื้อหาจริงๆของที่ซื้อส่วนใหญ่เป็นอสังหาริมทรัพย์ และเป็นสิ่งที่เจริญเติบโตอย่างเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อออฟฟิศ ซื้อบ้านใหม่ ซื้อเครื่องมือแพทย์ ซึ่งใครที่ติดตามชีวิตเรียบจริงๆจะรู้ว่าแทบจะไม่ได้ซื้อของอะไรเลยจะเก็บเงินไว้ซื้อของที่จำเป็นทีเดียว ตอนแรกไม่ได้คิดจะทำเป็นคอนเทนต์แต่ทุกอย่างว่างวันนั้นวันเดียวด้วยเวลาเรามันน้อยมาก ทุกอย่างนัดเซ็นภายในวันนั้นวันเดียวมานั่งนับรายการดูย้อนหลังเช็คไปมามันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลขนาดนี้ เห็นใช้ชีวิตดีๆ หาเงินเก่งแบบนี้ หมอฤทธิ์บอกว่าเบื้องหลังมันก็ไม่ง่าย อาจจะดูเป็นคนตลกเฮฮา ยูทูบก็ดูชิวๆเสื้อยืดกางเกงขาสั้น เจอคนไหนก็หัวเราะเฮฮา แต่จริงๆ เบื้องหลังการทำงานหนักมาก สู้มาก เพราะว่าเราต่ออังโกไว้บางอย่าง ว่าฤทธิ์จะทำมันถึงเมื่อไหร่อยากจะเกษียณเมื่อไหร่ วันนี้จะต้องทำหนักแค่ไหน เรารับทราบมาอยู่แล้วเลยลุยตั้งแต่ตอนนี้เต็มที่ไปเลยเพื่อวางรากฐานให้ตัวเอง เพราะว่าเกิดมาเราไม่ได้มีรากฐานทางบ้าน ช่วยฤทธิ์อยู่กรุงเทพคนเดียวทำทุกอย่างคนเดียว พนักงานก็รู้ว่าฤทธิ์น่าสงสารขนาดไหน พูดแล้วจะร้องไห้ ค่อนข้าง sensitive กับเรื่องแบบนี้ ส่วนบางคนก็พูดว่าเราฟังแล้วก็ท้ออย่างเช่นว่า ไปทำเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าหรือว่ามีใครให้เงินมาลงทุนหรือเปล่า พอเราฟังแล้วความสำเร็จที่เราสร้างมันมาด้วยตัวของเราเอง โดยที่ไม่ต้องมี backup ยิ่งใครมา support อะไรเลยมันไม่ได้ง่ายนะ ร้องไห้